สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eiga MK นะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่บ้านไอปอนนะครับผมในช่วงยามเย็นแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับชื่อริวครับผมมาอยู่กันในรายการหาอะไรถ่ายไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นนะผมก็เลยหิวๆกันเพิ่งกลับนะผมก็เลยชวนกันไปเซเว่นหาอะไรกินนะครับผมเส้นทางก็สนุกมากเลยครับผมไปดูกันเลย
ไหนไหนไหนอ่าเยี่ยมอุ้ยอุ้ย หมามาแล้ว
มาอย่างไว
หมาแล้ว พี่รู้งานอ่ะ
ถ้ามันออกมาได้นี่ชิบหายได้ก่อน
ชิบหาย
เฮ้ยระวังระวังระวัง ก็เสียเลยไม่ทางบ้านมึงเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่ มันมันล้มตอนเย็นนะ
อุ้ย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  เฮ้ยอย่าเบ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 า
ไปไปไหนนะไปไหนนะ
ไอ้
เบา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 บอกแล้วเลี้ยวอ่ะ
ตอนสอบไม่ลำบากลำบาก
ใช่ลำบาก
ไม่น่ามาเลยเพื่อน
เอาของทิ้งก่อนเหรอ
ขยะทิ้งไง ไปข้างหลังดีกว่าขี้เกียจ
จัดไปเลยจัดไปเลยตอนสามแล้ววันนี้ เอาไปตอนสาม พอจับดีนะเพื่อน
ไป
ถ้าแม่กูมาวันเนี้ยก็หล่อเกอร์
เฮ้ยรอเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาแล้ว ก็โดนเลย โคตรเสียวเลยไปเพื่อนเนี่ย
เสี่ยวไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
กูไม่พามึงไปตายเหรอ
คิดว่าเครื่องไปโคตรเสียวเลย ฮะ
กูไม่พามึงไปตายเหรอ
เออไปนี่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 ป่าช้า ไปเลยเว้ยป่าช้าเอ้ย
โอ้ย มัน
ขอโทษ
ถ้ามาตอนกลางคืนอ่ะ
มันน่ากลัว
กูไม่กล้ามาไอ้เหี้ย
น่ากลัวไม่มีไฟตรงเนี้ย
ว่าโหนาวไง
มีหลุมศพด้วย
ฮะ
เมนนี่เมน
ผมเมนเผาศพเอ้ยเมนศพอะ
ไปทาง
เออไปชมโรงเรียนนั่นหรือ ไปรถตัดเอ้ยไปเซเว่นไหนเก่าใหม่
เอาเก่าดีกว่า
ไปใกล้ดิ
อะไรได้วะเนี่ย
เอาเซเว่นเก่าดีกว่าของเยอะกว่า
ได้เลย
เซเว่นที่เราไปกันเมื่อเช้าอ่ะ
โอเค ไปเราจะไปเที่ยวกันอีกรอบหนึ่งทริปจะไม่จบ <laughs> ทริปจะไม่จบ